มุ้งลวด สาม นาทีกับ VR-PRO นะครับ ผมปั๊กศุภกฤตจากมุ้งลวด VR-PRO นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบ นะครับ มุ้งลวดประเภทไหนที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ มาเริ่มที่อันดับที่สามกันก่อนเลยนะครับ อันดับที่สามก็คือมุ้งลวดบานเลื่อนนะครับ รุ่น เอส เอ็ม หนึ่งจุดแปด นะครับ ผมขออนุญาตให้ดูเฟรมตัวอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นมุ้งลวดบานเลื่อน เอส เอ็ม หนึ่งจุดแปด นะครับ ซึ่งเรามีการสั่งผลิตเป็นพิเศษนะครับ มีเฟรมที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติ แล้วก็มีความหนามากกว่าปกตินะครับ ซึ่งเมื่อเราเปรียบเทียบกันเนี่ยครับ จะเห็นได้ชัดว่ามุ้งลวดบานเลื่อนธรรมดานะครับ กับมุ้งลวด เอส เอ็ม หนึ่งจุดแปด นะครับ มีความหนาที่ค่อนข้างจะต่างกันมากนะครับ ทำให้เวลาเราไปผลิตงานมุ้งลวดจริงเนี่ยครับ สามารถผลิตได้ความกว้างสูงสุดถึงหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ และก็สูงสูงสุดถึงสามเมตรนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใส่เส้นคาดกลางนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มุ้งลวดบานเลื่อน เอส เอ็ม หนึ่งจุดแปด นะครับ สามารถทำสีพิเศษได้ด้วยนะครับ จะมีมือจับฝังในตัวนะครับ เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบความสวยงามนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับ อันดับที่สองนะครับก็คือมุ้งลวดกันจิ้งจกนะครับ หรือว่า Gecko Protection นะครับ จะถูกใจสำหรับหลายๆท่านที่กลัวจิ้งจกนะครับ นอกจากนี้นะครับฟังก์ชัน Gecko Protection นะครับยังสามารถกันยุงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ด้วยความสารพัดประโยชน์นะครับ จึงทำให้มุ้งลวด Gecko Protection เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอันดับที่สองนะครับ มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับที่หนึ่งก็คือมุ้งลวดกรอบ ยู พี วี ซี นะครับ เนื่องจากในในปัจจุบันเองอะครับผู้พัฒนาโครงการหมู่บ้านนะครับ หันมาใช้ วงกบประตูหน้าต่างที่ทำมาจาก ยู พี วี ซี แทน วงกบประตูหน้าต่างที่ทำจากอลูมิเนียมนะครับ เนื่องจากมีคุณสมบัติที่ดีกว่านะครับ จึงทำให้เจ้าของบ้านส่วนใหญ่เนี่ยอยากได้ วงกบของ เฟรมมุ้งลวดที่เป็นชนิดเดียวกับวงกบประตูหน้าต่างนะครับของจริงก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ อย่างตัวนี้เองเนี่ย บานตัวมุ้งลวดเองเนี่ยครับจะมีความสูงไม่ถึงเมตรยี่สิบนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่เส้นคาดกลางนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันเองเนี่ยที่ มุ้งลวดกรอบ ยู พี วี ซี เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่าในปัจจุบันเองอะครับผู้ให้บริการเกี่ยวกับ มุ้งลวดที่ทำมาจากกรอบเฟรม ยู พี วี ซี ที่มีคุณภาพเนี่ยครับมีจำนวนอยู่เพียงไม่กี่รายนะครับทำให้มุ้งลวด VR-PRO ได้ครับได้รับความไว้วางใจจากเจ้าของบ้านหลายๆท่านนะครับทำให้มุ้งลวดชนิดนี้ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับมุ้งลวดนะครับ สามารถติดตามสาระดีๆได้จากมุ้งลวด VR-PRO ผ่านช่องทาง Facebook YouTube Channel นะครับ VR-PRO เรื่องมุ้งลวดยกให้เราขอบคุณครับ